มาจ้าเพื่อนๆ มาต่อกันที่ EP ที่ 7 เพื่อนๆ จ๋า พอหายป่วยก็กลับมาแหละเพื่อนๆ หายป่วยกลับมาก็มาไลฟ์สดเพื่อนๆ หรือว่าฉันต้องไลฟ์นานขึ้นเนาะ ว่าได้ว่านาทีฉันบ่ขึ้นนู่นนี่นั่นเนาะเพื่อนๆ เนาะ นาทีบ่ขึ้นนู่นนี่นั่นก็คิดไปหลายแล้วเพื่อนๆ จ๋า คิดไปหลายอย่าง จะเต็มเดือนที่ 3 ในอีกบ่กี่วันข้างหน้าจะสิ้นเดือนกันยาเนาะเพื่อนๆ ก็จะเต็ม 3 เดือนเปี้ยเปี้ยเปี้ยเลยเพื่อนๆ จ๋า แน่นเอียดเนาะ แน่นเอียดในเดือนที่ 3 เพื่อนๆ จ๋า นาทียังไม่ขยับเนาะ ก็มาไลฟ์สดนั่นแหละเพื่อนๆ จากที่ยายกบก็มาสตาร์ทเป็น 3 ชั่วโมงเพื่อนๆ จ๋า ไลฟ์สดมาราธอนเหมือนที่อาจจะ EP ก่อนพูดไปแล้วนะเพื่อนๆ จ๋า ก็มาไลฟ์สดเนาะ มาไลฟ์สดเพื่อนๆ ก็ได้นาทีขยับขึ้นมาตามที่ยายกบบอกเพื่อนๆ เนาะ ว่าก็ขยับขึ้นมาจาก 31,000 มาเป็น 31,200 300 31,500 600 31,800 ก็ขยับมาอยู่ที่ 32,000 เหมือน EP ที่อาจจะพูดไปก่อนหน้านั้น แต่อันนี้เกริ่นให้ฟังเพื่อนๆ จ๋า เกริ่นให้ฟังเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันขาดไปช่วงหนึ่งเพื่อนๆ จ๋า มันขาดไปช่วงหนึ่งก็เลยมาเกริ่นก่อนเพื่อนๆ นั่นแหละ ก็ทำให้ได้มารู้ว่าต้องไลฟ์สดมาราธอนนู่นนี่นั่นแหละเพื่อนๆ จ๋า ก็เริ่มคิดแล้วเนาะ คิดหนักคิดหลายเพื่อนๆ จ๋า ว่าทำยังไงฉันจะผ่าน ทำยังไงนู่นนี่นั่นเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็บ่ค่อยได้เข้าไปดูเพื่อนๆ เท่าไหร่เด้เพื่อนๆ จ๋า เพราะเนื่องจากว่าก็พัก โทรศัพท์ก็เริ่มจะเจ๊งแล้วทีนี้เพื่อนๆ จ๋า โทรศัพท์ก็เริ่มจะเจ๊ง เริ่มมีปัญหาละ ก็ยายกบก็ระแวดระวังโทรศัพท์เพื่อนๆ จ๋า ก็เกิดคอมเมนต์เพื่อนๆ เซสชั่นหมดอายุ เซสชั่นหมดอายุอยู่ 3-4 วัน เนื่องจากว่าช่วงที่เจ๊กบป่วยก็บ่ค่อยได้หยิบโทรศัพท์แม่นบ่จ้าเพื่อนๆ จ๋า คอมเมนต์ก็จะมาหลายหลายๆ มากๆ เพื่อนๆ จ๋า คอมเมนต์มาหลายๆ มากๆ ยายกบก็เร่งอยากจะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ก็ไปขึ้นซะ เซสชั่นหมดอายุ เซสชั่นหมดอายุ ก็กลัวโดนปิดกั้นบัญชี ก็ได้ระแวดระวังไปเนาะ ก็ออกมาไลฟ์สดก็มาบอกเพื่อนๆ หายดีแล้วเด้อเพื่อนๆ ฉันจะกลับมาไลฟ์สดแล้วเพื่อนๆ จ๋า ก็ยังไลฟ์สดอยู่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะ ตอนนั้นเนาะเพื่อนๆ ก็ยังอยู่ที่ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ยังบ่ได้ไลฟ์สดแบบมาราธอนเพื่อนๆ จ๋า อาจจะสับสนกันไปนิดนึงเนาะ อาจจะเพื่อนๆ ก็ประมาณคร่าวๆ เอาเด้อเพื่อนๆ เด้อ ทำความเข้าใจเอาเนาะ เพราะว่ายายกบก็ได้บอกก่อนหน้านี้แล้วว่า ลืมกดเปิดเสียงเนาะ ก็บ่รู้ว่าพูดไปถึง EP ไหน EP ไหนแล้วเนาะเพื่อนๆ เนาะ นั่นแหละ ก็มาเริ่มไลฟ์สดหลังจากที่หายป่วย ก็เพื่อนๆ น้องๆ ก็เข้ามาทักเนาะว่า พี่กบหายดีแล้วเหรอ มาไลฟ์สดเนาะ ก็ขอขอบคุณน้องๆ ทุกๆ ท่านที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะเพื่อนๆ จ๋า ก็มาเริ่มไลฟ์สดจาก ก็บ่ได้ไลฟ์นานเด้เพื่อนๆ ยังอยู่ที่ 1 ชั่วโมงอยู่ แต่รอบเช้าเป็น 2 ชั่วโมง เป็น 2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้เพื่อนๆ จ๋า ก็ไลฟ์สดมาเรื่อยๆ จนมานี่แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆ ก็ไปชม EP ที่ 7 กับ EP ที่ 8 เนาะเพื่อนๆ EP ที่ 9 ที่ยายกบลงไว้นั่นแหละเพื่อนๆ จ๋า ไปชมกันต่อ เดี๋ยวว่า EP ที่ 10 ยายกบจะบอกเพื่อนๆ เนาะว่ายายกบไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวยายกบเข้าไปดูแดชบอร์ดก่อนเด้อจ้า